สวัสดี FC ทุกคนทุกคนครับผมเนาะเอาพี่น้องหลังจาก2442ครับผม
อืม
แตกสนั่นเลย
เออ
ลาวขาดปัด
เออโอ้
ว้าวขาดปัดมา
ตามมาหอดหมองเลยมือนี่พี่น้อง
โอ้
โอ้
แตกตึมเลย
แตกตึมเลยเหรอคะ
เนาะ เอา ได้มาแล้วพี่น้องเข่งเข่งมาสั่นจัดเต็มเลย
จัด
เนาะสำหรับวันจันทร์ที่จะถึงนี้ เนาะวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือเข้าเต็มๆเนาะ
อืม
ได้มาแล้วพี่น้องเนาะ
ได้มาแล้วเหรอมา
มื้อนี้ถือโอกาสเดินทางมาทางนี้
โอ้ป้าพักพี่น้อง
มาตาม
มา
ลาวขาดปัดให้เพิ่นแล้วก็
ทางเขตพี่น้องค่ะ
รัฐบาลไทยพร้อม เนาะเพิ่นจะฟันตัวใด โค้งสุดท้าย เนาะ จะเน้นให้ตัวไหนรอติดตามไปพร้อมๆกัน พูดพี่น้องมาแล้วพูด
อืม
เว้ยเลย2442
โอ้
ฮะ
บ่กลับบ่กลับบ่กลับเดี๋ยวหัว
ยเขาคักตามขาดปัด
เก็บมันแตกทั้งหมดทั้งนางตัว
ซื้อมือนึงออกมือนึงเนาะเหล็กไม่เป็นไรบ่
ฮะ
ซื้อมือนึงออกมือนึง
อันหนึ่งอันหนึ่งหกออก17 ซ้ำ
บ่มือที่สี่ออกบ่มารุ่นมันมันจะหากออกเรื่องผลมันแหมไม่ได้หัว
เต้ ออกน้ำกรดซ้ำ
คือเก็ตมือที่เก็ตหาออกรถมาเก็ตหามือที่สี่สี่ออกกัน
เต้
นั่นมันออกเขาคิดว่ามัน
โอ้นั่นแหละเจ้าหัวไว้ก่อน โอ้
อืม
ย
เดี๋ยวหัวละ
อืม
คิดเร็วก่อนพี่น้องคิดเร็ว
เออคิดเร็วก่อนเลย
แหมมันออกกันนอนมันออกกันนั่น
โอ้เตรียมตัวแล้ว
โอ้จะไปขายของพี่น้องเอ้ยบริจะลืมใส่บริการ
แรกหมดแล้วไม่ใช่
ไปขายผักขายผัก
มีทุกอย่าง มาพักมาพัก
กำลัง เตรียมของ
กำลังมาแล้วสูตรกำลังจะเข้าแล้ว
เออ ค่ะ
กำลังจะเข้าแล้วเล่าพี่น้องเด้อ
รอติดตามหรือมาหาเฮง
เนาะ รอติดตาม ดังสนั่นมาช็อกวงการเลยสำหรับลาวขาดปัด
ช็อก ช็อกเหรอ
เคยเข้าวงตัวไหนออกตัวนั้นแตกตึม
แตกตึมเลยบ่
แตกตึม
ตัว
สูตรร่างเดินดี
โอ้
พี่น้อง
สูตรล่างเดินดี
เออ
ออกล่างเลยบ่
เพิ่น
โอ้
อืม
42นี่เลย
โอ้เอาโอ
เต็มเต็ม้
อันเนี้ย
นะ
ตัว
เอา
ขาดปัดพี่น้องตามแนวทางขาด
ว
42
ปัดั
นศุกร์ที่ผ่านมา
24 นะครับ
ค่ะ
วันศุกร์
โอ้เล่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ย
เข้าตัวนี้เนาะแต่ว่าเข้าตัวกลับ
โอ้
เป็นตัวกลับพี่น้อง
อืม
แต่ว่าเพิ่นโบกให้โอ้ยพี่น้อง
อืม อืม
คันเป็น17นี่ก็ยาวเลยเลย
โอ้
มันออก 1724นะ
เออ โอ้คันมัน17นี่ทั้งบนทั้งล่างนี่เด้17ไหม เนี่ย
ตัวมันออกครับ
ตัวมันออกตัว
เออดิโอ้มันออกดิ แล้วว่า
สวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีสวัสดี
ตอนนี้ตามขาดปัด
เออตาม
เป็นหนึ่งดิ
บรรยากาศ
เป็นได้วันจันทร์ที่จะถึงนี่
นั่นนี่
เออ
นั่นนี่
ทาง
เออ
ต่างประเทศเฮา
เออ
ฟังเสียง
แล้ว ล่างกู้ไทยน่ะ
ฮะ
ล่างกู้ไทย ล่างไม่คู่ไทยล่าง
ล่างผู้ไทย
นางคุณผู้ไทยโอ
บน ไทยไทยแล้วบนเนาะ
โอ
อืม
โอ้้
สูตรแสดงว่าสูตรกำลังมาตัวนี้
สูตรกำลังมา
สูตรกำลังมา
อีกหน่อยอีกหน่อย
เน
อีกหน่อยแห้งเห็นเล่นชั่วโมงวันนี้กัน
ฮะ
โอ้ตัว
อะไร
ลากออกวันพุธมาอาจารย์มันพุธทุกมา ให้ออกพระหัสออกวันอังคารกับวันพฤหัส
เออ
อะไรก่อน
ไทยออกวันพฤหัสเอาวันพุธเอาวันอังคารกับพฤหัสไทย
เอ้าไผว่า
เขาให้เวลา3 เดือน
ของขาดปัดพี่น้อง
3 เดือน
ข่อยทดสอบมึงแล้วข่อยเปิดมึงแล้ว
บ่มีมือเลยบัดนี้เลย
เอาผมบ่เข้าใจดิเจ้าได้ยินข่าวมาแต่ไสั
ว นจันทร์นี่ของกัน ลาวมันบ่
เออ
ของเวียดนามบ่ ฮานอยบ่
เออ
ไปวันพุธกับลาวไปฮานอยกัน
อ่า
เออ
วันศุกร์กับลาวไปฮานอยบ่
จันทร์พุธศุกร์
ต้องไปห้องบ้านเฮานี่ก็อังคารกับวันศุกร์
ติ
อาทิตย์หนึงไม่อยู่พัก
เอ้าเพราะว่าไป
อ้าวเขาข่าวมาจังซั่นบ่
เขาจะให้ออกสามตัวเนี่ยเราวันหลายกว่าวันเฮาหลายกว่าเขา
เอาล่ะติดตามโอ้ยเพิ่นไปหาสืบ้
เฮ้ย โอ
3 เดือนดี3
ข่าวมา
เดือนที่พ้นเลย
อีก3 เดือนเห็นผล
อืม
โอ้ของเฮาก็สิไม่เพิ่มเป็น
เอา
วันอังคารวันศุกร์วันอังคารวันพฤหัส
วันพฤหัส
เจ้าเลยสิบ่ได้พักบ่ได้ผ่อน
สองมื้อ
ปาดโทษปาดโทษพี่น้องเอ้ย
เออ
ปาดโทษบาดนี้
สามตัวเขาเลยสามตัวเนี่ยแหละ
โอ
ที่
้
เป็นจังไดวันจันทร์ที่จะถึงวันจันทร์ที่เท่าไหร่นี่ 10
คำนวณแล้วบ่
นั่นนี่
เท่าไหร่
คำนวณแล้วบ่
วันจันทร์ที่10
นั่นแหละเอาเป่า11ตัวเดียวนะเป่า
อืม
โอ
ฮะ
้
เอา11เป่า
คัดมาแล้วว่าซั่นเถอะ
เป่า
อืม
2 3 4
เป่า 11ตัวเดียว
บอกมีตัวมันกี่ตัว
5 6
อืม
เอาพี่น้องสวัสดีทางเพจ Facebook
แต่ว่าให้วิ่งวิ่งซี่ละ
เออ
สี่หกกับสี่นั่น
โอ้
เนี่ย
เอ้าลาวก็มีวิ่งคือกันบ่
โอ้ยคือกันเนาะ
ว้าย
แล่นอย่างเดียว
เสี้ยนเลขวิ่งนี่
ใช่เนี่ย
โอ้
หลุดยากอยู่เด้อพี่น้องคันวิ่ง
โอ้โห
อืม
มัน
อ่า
อย่าให้ได้แล่นบ่
แสดงว่าพอไอ้นี่ตกข่าวตัวนี้
อืม
อ่า
บ่หูจักฮอด อิหยังเลิศเนาะ
ว้าย
อืม
ที่มือหนึ่งออกมือหนึ่งไม่ได้เหรอ
เอ
อืม
อ
ฮอตที่สุดในย่านนี้พุ่นแหล้ว
โอ้โต
แถวนี้ อืม เอาพี่น้องเนาะ
บ่ธรรมดาตัวนี้
เพิ่นให้มาแล้ววันจันทร์
ค่ะ
ที่จะถึงนี้วันจันทร์ที่
เป็นวันจันทร์ที่ท่านได้นับมือด้วยพี่น้อง
เออ
15บ่
นะคะ
มึงที่เด่น
มื้อนี้13
13 14 15วัน
นะคะ
อืม
จันทร์ที่ 15
มาที่มาแล้ว
อืม
ตามลาวขาดปัดอยู่พี่น้อง
อืม
มันบ่ตัวเลขคือเขาจะเนาะ
นะคะ 42นี่พี่น้องเห็นบ่น่ะ
เออ
อืม
24ออกตัวกลับนะคะ
อืม
บอกอันนี้มันออกอันก็ออก
อืม
ฮะ
71บ่
เออออก17
บอกโอ้ยบอก16บอก16
16 เจ้าว่องอยู่แล้วมันบ่ออก
เออ เออ
เออ
มันออก 1724
ไอ้สันทั้งบนทั้งล่าง
เออ
เอาวันจันทร์นี่มักตัวไหน
นั่นนี่อัน46กับ74นี่
โอ้
อืม
วิ่ง4 เลย
นะ มื้อนี้
46 กับ74
เออ
อ่า
ทั้งแนวทางลาวพัฒนาทั้งแนวทางรัฐบาลไทย
ครับ
อ่า
อืม เอา
อ่า
คลิปนี้เอาลาวไปก่อน
เอาเล่าไปซะก่อน
ไล่ไปก่อน
อืม ต่อด้วยคลิปหน้าถึงรัฐบาลไทยเฮา
อ่า
มันพยายามมันจะออกคู่อันคู่บนไหมอันที่ไทยเราไทยมันคู่
มันสิออกคู่บน
มันมาคู่เลยมันมาคู่แล้วมาแล้วเราขี่มัน
วันที่เท่าใด
โอ้
มาในขี่ตลอดบ่
อ่า
อือ
ได้บนอ่ะมันมีคู่บันนี่
เออ โอ้พี่น้องเอ้ย
เริ่มมาแล้วบัน
ใครที่รอลาวขาดปัดครับผมเนาะ
ครับ
74กันแล้ว74กับ
เบิ่งไว้พี่น้องกำ
74กับ 6 46แล้ว
ลังเข้าดี
ร่างก็เดินดีบ่
กำลังเดิน
ตัวใดเกาะวันจันทร์นี่
กำลังเดินดี
ก็มัก46กับ 74แหละ
13
46กับ 74
14
อืม
14วันอาทิตย์ 15วันจันทร์
อืม เออ
อ่า
15พี่น้องเล่าวันที่ 15แนวทางลาวพัฒนา
อืม วันที่15เด้อครับเด้อ FC ครับอืม
15
สวนกระแสระบาดนี่
เออ
อืม
อืม
15
อืม
ก่อนรัฐบาลไทยเลย
อ่า
อืม
11นี่บ่11
เป่าเป่าให้นี่มึง
เป่าสิมาอีกโอ้มัก 11พี่
โอ้ถ้าเป่า
เออ
น้อง
ถ้าเป่ามากก็คือ 11
อ่ะ 11
46
อืม
อ๋อ
82
เออ
โอ้ยใหญ่ๆเลย27
อืม
74
โอ้ที่เลยเป่าเอาทอง
75
เออ
อ่า
เอาซี่
60
ว่านบอกว่ามันจันทร์
เออ สี่
อ่า
84
อืม
เอามีของฝากของฝากของไล่มัน
หืม
เพิ่
เออ
อ่า
นว่าฝากมาให้ขาดปานเปิดเบิ่งมาเปิดเบิ่งแม่เขาเปิดให้มาแล้วญาติเป็นเบี้ยอัน
อ่า
อืม
ยังก็
บ่อยู่บ้านเขาเจ้าเอาของมาส่ง
บ่ได้อยู่บ้านเขาไปว่างไว้
เออ
ไม่
ข้างไว้ทั้งกำแพงพุ่น
ไปเลย ไปข้างไว้ไหม
มาบ้านก็เลยเห็น
ไปก็เลยเบิ่งเอาขาดปัดเปิดเบิ่งดูโซ่เพิ่นเบิ่งแน่เพิ่นเป็นเจ้าของ
เออ
อ่า
ผู้ใดคุณ
คุณได้แล้ว
FC สายบุญเปิดได้เลยเปิดเปิดแล้วว่ามีหยังเป็น
ครับอืม
อืม
เสื้อเพิ่นฝากเสื้อมาให้ตัวนะเป็นเสื้อเป็นเสื้อโอ้ขอบพระคุณ
เออ
อืม
หลายๆเสื้อกีฬาเพิ่นมาเป็นแลน
เออ
ใช่ได้ไหม
นี่นี่นี่
โอ้โห
ลูกแรก
เออ
ครับผม
ฝากเสื้อ
เอาค่อยไปเปิดเมือง
ลูกเรียน
เอาไปเปิดเบิ่งมีขนมพร้อม
มีขนม วันเด็กวันเด็ก
อืม
โอ้วันเด็กดิ
ให้เด็กน้อยพร้อม
โอ้
วันเด็กของขวัญ
ลูกสาว
เอา
นะ
มีตัวเลยนะ
เอาละบ่ได้ละบ่
เอาเลยเด้
เออ
จวดเลยเด้
จวดแล้ว
อ่า แต่ว่าก็
ได้เว ลาจวดแล้วบ่
อืม เอาลาวขาดปัดพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่15เด้อ
เออ
มันอยากเห็นหน้าเพิ่นฝากของขวัญมาให้ถือให้เพิ่นนะ
เออ
เออ
โอ้พูด
อ่ะ
ดูเลยเห็นของขวัญเลย
อ่ะ
เต้
เล็กหน่อย
อ่ะ
หำ
ของขวัญวันเด็กของขวัญวันเด็ก
อ่า
ให้มันไข่มันไปเรียนไข่
ครับผมโอ้ของขวัญวันเด็กไปเปิดเบิ่งดูล่ะ
เออ
เออ
วันเด็กโอ้กองใหญ่เลยไปหา
เล็กเล็กไปเรียน
เด็กๆก็ไป
เออเด็ก
เออ
โรงเรียน
มื้อนี้เด็กหยุด
บ่แม่นบวยมันไข่มันบ่สบาย้
โอ
อืม
เอ้าวันเด็กวันหยุดบ่แม่นติ
หยุดบ่อยู่ในของขวัญตัว
อื
อืม
ม
อืม
เดี๋ยวทางเพจแอดมินเจี๊ยบจะสรุปให้ท้ายคลิปนะคะ
มัน ว่าจังได๋เกาะเอาเว้าให้ฟังแหน่บัดนี้ตัวใดตัวใด
อืม
เนื้อมักเนื้อซี่อันยึดซี่กับซี่หกกันนะ
อืม
เออ
ยิงซี่
ค่ะ
อืม
ที่เหมือนกันตายที่ดอก
ฮะ
ฮะ
ว่าจังได๋เกาะ
ที่เหมือนกันตายที่มัน
เออ
โอ้สมกันไตเถอะห่วย
โอ้
ที่แน่ๆเจ้ามากกัน
FC ฟังคักๆเด้อครับเด้อ
46กับ74
อืม
ใครอยากวิ่งอยากหลุดก็คือวิ่งซีเลยพี่น้องเด้อ
อืม ครับ
อืม
เพิ่นเน้นให้ก็คือ46
ครับผม
สี่หกกับเจ็ดสี่ท่าน
74
อืมตัววงกลมไว้เนาะ
อ่า
มันก็ไม่นะ
อืม
อ่า
แล่นเอาเละเอาซี่ไปแล่นรถว่าซั่นว่า
เล่นรถ
อ่า
ไม่ยากสิ
อย่าแล่นเร็วเด้อครับเมื่อยเด้
อ่า
ค่อยๆแล่นก็ได้ดอกเนาะ
อ่า แต่ว่าผู้ใดอยาก มักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
มี 42 นะพี่น้องเด้อเข้าวัน
อืม เออ
เมื่อคืนนี้แตกเมื่อคืนนี้นะคะ
อ่า
วันศุกร์อืม
อ่า วันศุกร์ที่ผ่านมา
อยู่16 17ดิ
เออ
อ่า
วง16แต่ว่าออก17ต้องขออภัยด้วยนะ
เออ
อ่า
ตัว 42
อันนี้คือแนวทางวันจันทร์
เออ
วันจันทร์
เออนี่เป็นวันจันทร์วันที่15เนาะ
นี่มา
อ่า
ครับผมเอาแคปหน้าจอไว้สำหรับ
หาเงินสิได้ไง
FC
<laughs>
มักกับ FC ครับ
โอ
ไปเที่ย้วต่างประเทศเท่า
คือเน้นๆก็คือ64เนาะ
64กับ74น่ะ
กับ74อ่า
เพราะมันบนมันคู่ไทยนะ
ที่
64คือ46
มัน46นี่
เออ
46
74
เออ46กับ74บัตร46บัตรกลับ74บัตรนี่
บ่จังมันเดี๋ยวเข้าไปเอาซื้อถือพอแล้วเนาะ
อืม
เออ
มากกระเสือตัว
เออมักกระเสือว่า
พิจารณาเอา
ใจมัน
ครับพิจารณาเอาครับ FC ครับสำหรับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะวันจันทร์ที่
ว่า
15 มกราคม 2567 ครับ FC ครับ
เออ
ว่า FC ก็รอติดตามขาดปัดมาหลายแล้ว
เออ
อ๋อไปตามขาดปัดให้แน่
ที่
เออ
ว่าโทษ
โอ้ยพอสิไปจังไดล่ะลูกเอ้ยสนอกบอลอยู่ใกล้ๆเด้อพุ่นน่ะ
เออ
เออ
เออเลยซ่องดาวไปพุ่น
ทางอุดรสิ
เออจากอุดร
มันหน่อยกิโลเจ๊
ก็ได้ไหม
เออบ่หน่อยกิโลเด้
70นี่ดิ
เออ
เอาตามนั้นแหละครับผมเนาะเป็นลาวขาดปัดครับผมขอให้เฮงๆปังๆด้วยกันครับผม
ครับ
60กว่านะ
ฮะ
60กว่าเนาะเงิน70กว่าโล